สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกระบะนะคะที่ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้จะเป็นรถเข้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัว All New ตัวนี้จะเป็นปี สิบสาม นะคะ และรายละเอียดแล้วเรามาดูรถกัน รถตัวนี้นะคะจะเป็นตัว S ตัวเริ่มต้น แล้วพอดีเจ้าของเนี่ยเอามา turn ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวดูเราดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กอันนี้เขาแต่งมาเพิ่มนะคะ แต่งมาเพิ่มก็คือกดโหลดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรสำหรับสายซิ่งสายลุยนะคะ แล้วก็ตัวรถสีขาว ตัวสี่ประตูปกติค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วนะคะสำหรับ All New แล้วก็ตัวนี้เจ้าของนะคะเขาใส่เบาะหนังมาเพิ่มเติม โดยรวมสภาพคันนี้ มาจากป้ายแดงเลย แล้วก็ไมล์นะคะ ไมล์ไม่เยอะไมล์แค่แสนนิดเดียวเอง แล้วก็จอเขาก็ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ตัวรถค่อนข้างจะสะอาดนะคะ ตัวรถสะอาดเลย ปกติตัว Isuzu D-Max All New เนี่ยราคาไม่ถึง สี่แสนก็ยากอยู่แล้ว สภาพแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะทำเครื่องมากดกดโหลดแต่งมาเยอะแยะมากมาย แต่ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เจ้าของแต่งมาแล้ว แล้วก็ตัวรถไม่ได้บรรทุกหนักมานะคะ ล้อแม็กนี่คือยางดอกเต็มๆเลยนะคะ ปีใหม่เลยนะคะนี้ยางดอกเต็มเลยขอบสิบเจ็ดนะคะ ล้อสวยด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมตัวรถก่อนว่ารถสวยไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รถเดิมไม่เดิมนะคะ ดูจากตะเข็บนะคะ ตะเข็บเนี่ยรอยอาร์คเดิมทุกประตูเลยสี่ตัวเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่าคันนี้เดิมขนาดไหน เพราะเจ้าของเนี่ยก็ก็ทำทำรถอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้แบบใช้งานหนักนะคะสี่อันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก ท้ายท้ายเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวท้ายนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนักดูได้เลยร่องกระบะ เลยนะคะร่องกระบะรถใช้ในกรุง เนี่ยร่องกระบะไม่มี เนี่ยท้ายเนี่ยตะขงตะเข็บเดิมรับประกันเลยคันนี้รถไม่เดิมไม่สวยไม่ต้องเอาไปเลย ถ้าคันนี้เจอรถชนหนักไม่ไม่ตรงนะคะ ทางเราซื้อคืนเต็มคืนจำนวนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวหน้าก่อนหน้าสวยไหม รถเดิมไม่เดิมนะคะ เราดูได้จากไหน เราดูได้จากตัวน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงมีการไขไหมน็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะคะ ตัวนี้น็อตเดิมเลย แก้มนะคะ แก้มก็ไม่มีแกะ อันนี้ถือว่ารถสวยมากเลยนะสำหรับรถปีขนาดนี้กันความร้อนก็ยังอยู่ ตัวตัวรถนะคะ ฝากระโปรง ตัวสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ เพจนะคะ เพจก็ไม่มีแกะ เพจตัวรถไม่มีแกะเลย น้ำมันนะคะ น้ำมันตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย เพราะปกติเนี่ยตัว Isuzu เนี่ยมันก็หายากอยู่แล้วว่ารถสวยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะวิ่งหนักใช้งานหนักนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวลูกค้าเงินเดือนแค่ หมื่นห้าพัน นะคะ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ สายซิ่งสายวัยรุ่นทำงานเพิ่งทำงานก็ออกได้นะคะ ติดขัดเรื่องเอกสาร หรือจัดไฟแนนซ์ติดอะไรติดต่อเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ เรามีบริการนอกสถานที่นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นดาวน์แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ตัวรถสวยรับประกันได้เลย ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอน ขอบคุณค่ะ